สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Sense Tarot นะคะ วันนี้อาจารย์หนึ่งสยามทาโร่ไพ่ทาโร่แห่งสยาม กลับมาพบกับทุกท่านเหมือนดังเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้จะเป็นดวงชะตาชาวราศีมิถุนค่ะ ลัคนามิถุนก็สามารถที่จะดูดวงควบคู่กันไปได้ คือผู้ที่เกิดอยู่ในช่วงวันที่ 16 มิถุนายน ถึง 15 กรกฎาคมชาวธาตุลมทุกท่านสำหรับวันนี้จะเป็นดวงชะตาประจำเดือนธันวาคม 63 ดวงของท่านจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ก่อนอื่นอาจารย์ขอเปิดไพ่กันก่อน ก่อนอื่นนะคะอาจารย์ขอพูดถึงในส่วนของภาพรวมดวงชะตากันก่อนสำหรับในเดือนนี้ ชาวราศีมิถุนดวงดีมากๆ อาจารย์บอกเลยว่าปลายปีนี้มีเฮแน่นอน เรือนกระดุมพาทรัพย์สินเงินทองบอกเลยว่าดวงราชาโชค มีเกณฑ์มีเงินนะคะมีเกณฑ์มีโชคดีทางด้านของการเงิน การเงินในบ้านในครอบครัวหรือธุรกิจการค้าของเราจะขยับตัวได้ดีมากยิ่งขึ้น สอดคล้องกันเลยกับเรือนปัตตนิในด้านของการทำเจรจาค้าขายนะคะ การติดต่อประสานงาน บางคนเนี่ยจะมีเกณฑ์ของการขยับขยายในเรื่องของการงานมากยิ่งขึ้นดีลงานกับลูกค้าใหม่ๆเข้ามาค่อนข้างเยอะในเดือนนี้สำหรับใครที่มีโอกาสของการทำสัญญาหรือขยับขยาย ธุรกิจการค้ากับต่างชาติต่างภาษาอาจารย์บอกเลยว่าทำได้ดีนะผลงานของคุณทำได้ดีมากๆ ถึงแม้ว่าบางคนนะคะ อาจจะเป็นโปรเจกต์ใหม่ที่คุณยังไม่เคยมีประสบการณ์มาก่อน หรือคุณไม่มั่นใจในตัวเอง เพราะอาจารย์มองเห็นบางอย่างที่คุณกำลังกังวลใจ อาจจะเป็นในลักษณะของกังวลมากจนเกินไปซะด้วยซ้ำทำให้ลดทอนความมั่นใจของเราไป อาจารย์บอกเลยว่าในเรื่องของการงานในเดือนนี้ Lucky in Game ในเรื่องการเงินก็มีความโดดเด่นกรรมะให้คุณวางแผนที่ดีนะคะทำงานร่วมกันเป็นทีม ปรึกษาหารือแล้วก็ปรึกษาคนที่เขามีประสบการณ์มากกว่า หรือคุณอาจจะศึกษาตลาดให้ดีมากยิ่งขึ้น ลงมานะคะศึกษาในเรื่องของข้อมูลเอกสารเอง หรือลงมาควบคุมงานเองจะดีมากๆ เดือนนี้ชาวราศีมิถุนนะคะ มีเกณฑ์ของการได้คุยในเรื่องของสัญญากฎหมายกฎระเบียบ หรืออาจจะเขาเรียกว่ามีการติดต่อประสานงานที่ต้องทำเอกสารค่อนข้างเยอะ แต่อาจารย์มองว่าคุณสามารถทำได้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะคะ เพราะว่าโดยภาพรวมของเราแล้วเนี่ยในเดือนนี้ถึงแม้ว่าอาจจะมีความลังเลใจอยู่บ้าง อาจจะมีความวิตกกังวลใจอยู่บ้าง แต่ด้วยความที่เหมือนกับขึ้นหลังเสือแล้วมันลงไม่ได้ดังนั้นเนี่ย คุณเป็นแม่ทัพคุณเป็นหัวหน้าคุณเป็นคนที่เป็นผู้นำที่ดีนะคะดังนั้นเนี่ยคุณสามารถที่จะ manage หรือจัดการทุกสิ่งทุกอย่างอย่างราบรื่นนะคะและที่สำคัญเดือนนี้อาจจะต้องลงมาเขาเรียกว่าสอนงานกับลูกน้องหรือแนะนำงานกับลูกน้องหรือเขาอาจจะมีเหตุการณ์หรืออาจจะมีปัญหามาปรึกษาเราทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยอาจารย์มองว่าด้วยความเคารพนะด้วยความเคารพหรือด้วยความที่เขามองคุณว่าเป็นเหมือนไอดอลเป็นเหมือนคนที่เป็นต้นแบบที่ดีในด้านของการทำงานนะคะการมาขอคำแนะนำในครั้งนี้มันเป็นเหมือนกับเขามาขอคำแนะนำด้วยความจริงใจดังนั้นเนี่ยคุณมีโอกาสได้สอนงานลูกน้องบริวารนะคะสำหรับในเรื่องการงานนะอาจารย์ขอเพิ่มเติมอีกนิดนึงสำหรับคนที่ทำในเรื่องของนายหน้าค้าขายที่ดินนะคะอสังหาริมทรัพย์ในเดือนนี้คุณจะทำออกมาได้ดีมากยิ่งขึ้นมีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จมีเกณฑ์ที่จะมีโชคลาภทางด้านการเงินนะคะอาจารย์ขอแนะนำ ในส่วนเคล็ดลับนะคะในด้านของการทำมาค้าขึ้นในสายของธุรกิจอสังหานะคะคุณสามารถที่จะนอกจากความรู้ความสามารถแล้วคุณสามารถที่จะขอพรกับพระแม่ธรณีนะคะขอพรท่านเพื่อเปิดดวงชะตาในด้านของสัมมาอาชีพที่เกี่ยวข้องกับการค้าขายที่ดินนะคะหรืออสังหาริมทรัพย์ทำการสิ่งใดคุณจะสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะคะแล้วก็สำหรับใครคิดการใหญ่ในเดือนนี้นะขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านจะดลบันดาลให้ความสำเร็จอย่างเช่นโชคลาภนะคะอย่างเช่นองค์พ่อพระพิฆเนศนะหรือศาลเจ้าพ่อเสือนะคะขอพรท่านเป็นสิริมงคลสำหรับตนเองนะดลบันดาลให้สิ่งที่คุณคิดมุ่งมั่นปรารถนาสำเร็จทุกประการนะในเดือนนี้สำหรับในด้านความรักบางท่านเนี่ยจะมีโชคในด้านของคู่ครองที่มาจากต่างประเทศต่างชาติต่างภาษาซึ่งอาจารย์มองว่ามันอาจจะเป็นเขาเรียกว่าโชคดีนะคะมันมาเหมือนพรหมลิขิตมันเป็นเหมือนบุญหนุนนำกันมาดลบันดาลให้เรามีโอกาสที่ได้เจอกับความรักครั้งใหม่หรือเขาเรียกว่ามันเป็นความรักแบบไร้พรมแดนนะคะถึงแม้ว่าช่วงนี้อาจจะอยู่ในช่วงของโควิดแต่ว่าบางท่านเนี่ยก็อาจจะมีเกณฑ์ของการที่ได้ติดต่อกันทาง LINE ติดต่อกันทาง โปรแกรมต่างๆแอปพลิเคชันต่างๆทำให้คุณสามารถที่จะเจอคนที่ถูกใจแล้วก็ได้มีโอกาสได้ศึกษากันมากยิ่งขึ้นสำหรับความรักของคนที่มีคนรักอยู่แล้วดีอยู่แล้วเนี่ยบอกเลยว่าเดือนนี้จะเป็นอะไรที่สุขหอมนะคะความรักสุขสมบูรณ์ในด้านของเรือนลาภะกันบ้าง โชคลาภความสำเร็จชื่อเสียงกิตยศนะคะคุณมีเกณฑ์ขยับขยายธุรกิจหรือการงานถ้าใครยื่นผลงานในเดือนนี้นะคะจะมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จเป็นที่น่าพอใจ จะมีเกณฑ์ของการที่ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งปรับเลื่อนตำแหน่งหรือการงานของคุณจะถูกยกย่องนะคะสุภะเนี่ยบอกเลยว่าเดือนนี้นะคะการเงินและการงานสำเร็จมาโดย พร้อมๆกันเรียกว่าสมบูรณ์แบบมากๆสำหรับดวงชะตาชาวราศีมิถุนนะคะมีติดขัดบ้างในด้านของเรือนพันธุที่คุณอาจจะมีความรู้สึกว่ามันมีปัญหาที่ต้องแก้ไขเกี่ยวข้องกับครอบครัวของเราอาจารย์ขอเป็นกำลังใจให้นะคะให้มองสิ่งต่างๆให้เป็นภาพบวกมากยิ่งขึ้นอย่าท้อหรือบางคนเนี่ยเจอมรสุมครอบครัวมีปัญหาหลายอย่างเพียงแค่เราเปลี่ยนมุมมองใหม่ๆนะคะอย่ามัวจมกับความทุกข์ให้มองอีกมุมหนึ่งที่เป็นพลังบวกสำหรับตนเองแล้วก็คุณจะเห็นโอกาสในด้านของการแก้ไขปัญหาที่ดีมากยิ่งขึ้นนะคะถ้าเราปิดหูปิดตาตนเองอยู่กับความทุกข์หรืออยู่กับปัญหาคุณจะไม่เห็นโอกาสในด้านของการแก้ไขปัญหานั้นนะคะ มาเจาะลึกกันต่อในสถานการณ์การงานกันเลย สำหรับในเดือนนี้อาจารย์มองว่า perform ดีนะคะคุณมีโอกาสของการได้ปรับเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือหน้าที่การงานดีขึ้นมั่นคงมากยิ่งขึ้นสำหรับคนที่สมัครงานเอาไว้คุณมีโอกาสได้งานนะคะถึงแม้ว่าจะเป็นงานที่หนักหรืออาจจะผ่านสนามแข่งที่ค่อนข้างดุเดือดแต่คุณก็ได้รับการพิจารณาคุณมีเกณฑ์ได้เริ่มงานใหม่งานนี้อาจจะต้องแสดงความสามารถนะคะหรืออาจจะได้รับภาระหน้าที่การงานที่ค่อนข้างหนักแต่อาจารย์เชื่อว่าคุณสามารถปรับตัวเข้ากับงานได้ดีแล้วก็แสดงความสามารถออกมาได้อย่างเป็นที่ประจักษ์แน่นอนสำหรับคนที่ทำงานประจำนะถ้าช่วงนี้คุณยื่นผลงานนะคะแข่งขันประกวดยื่นผลงานที่จะประกอบกับการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งโอกาสดีมาถึงแล้วนะคะมีเกณฑ์ได้ปรับเลื่อนตำแหน่งหรือผลงานของคุณโดดเด่นหรือหน้าที่ของงานของคุณเนี่ยมีความมั่นคงมากยิ่งขึ้นช่วงนี้ภาระงานค่อนข้างหนักบางอย่างก็เป็นงานคนอื่นที่คุณอาจจะต้องช่วยสะสางจัดการแก้ไขปัญหาเต็มไปหมดเลยดังนั้นเนี่ยบริหารจัดการงานให้ดีนะคะเรียงลำดับความสำคัญแล้วก็ที่สำคัญในเดือนนี้นะคุณมีเกณฑ์ที่จะเคลียร์งานเก่าๆค้างคานะคะจัดการปัญหาที่มันยังติดค้างคาใจอยู่หรือปัญหางานที่เป็นอุปสรรคอยู่ณตอนนี้คุณสามารถเคลียร์มันได้ด้วยดีนะคะอาจารย์ว่าถือว่าดีมากๆนะมาดูต่อสำหรับคนที่ทำธุรกิจกันบ้างช่วงนี้อาจจะต้องลงมาดูเองมาควบคุมเองมาจัดการมาศึกษาเองนะคะโดยเฉพาะใครที่กำลังจะอยู่ในช่วงการทำสัญญาการเริ่มต้นธุรกิจใหม่การขยับขยายธุรกิจใหม่หรือเขาเรียกว่าอาจจะมีลูกค้ามาติดต่อหรืออาจจะขยับขยายในเรื่องของธุรกิจกับต่างชาติต่างภาษา จังหวะนี้มันเป็นโอกาสที่ดีสำหรับเรามากๆกงล้อแห่งโชคชะตานะคะได้พัดพาโอกาสที่ดีมาให้คุณนะดังนั้นเนี่ยแสดงความสามารถของคุณให้เต็มที่บางอย่างเนี่ยนะคะเร่งรีบไม่ได้ต้องดูให้ถูกต้องต้องทำตามสเต็ปนะคะอย่าข้ามขั้นตอนอย่าลัดขั้นตอน แล้วก็คิดพิจารณาให้ถี่ถ้วนก่อนที่จะตัดสินใจอาจารย์เชื่อว่ามันเป็นอะไรที่จะประสบความสำเร็จดังใจที่คุณปรารถนาแน่นอนนะคะชาวราศีมิถุน มาดูต่อสำหรับสถานการณ์การเงินกันเลยนะคะ สำหรับคนที่มีปัญหาในเรือนพันธุนะคะการเงินในบ้านในครอบครัวกำลังคิดมากคิดวิตกกังวลเดือนนี้คุณจะจัดการได้โดยเฉพาะภาระหนี้สินคุณจะ manage ได้ดีมากยิ่งขึ้นในด้านของการเงินสภาพการเงินคล่องขึ้นในเดือนนี้นะคะเงินเข้ามาในบ้านในครอบครัวมากยิ่งขึ้นแล้วก็เป็นดวงที่มีโชคทางด้านการเงินด้วยสำหรับใครทำธุรกิจในเรื่องของครอบครัวอาจารย์บอกเลยว่าจะมีโชคดีมียอดเข้ามาปังๆมีออเดอร์เข้ามารัวๆโดยเฉพาะใครที่ทำธุรกิจเกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์ที่ดินนะคะหรือธุรกิจออนไลน์ธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศต่างชาติต่างภาษานำเข้าส่งออกคุณจะทำงานออกมาได้ผลกำไรเป็นที่น่าพอใจช่วงเดือนธันวาจะเป็นช่วงที่เห็นดอกออกผลนะคะในด้านของการเงินที่ดีมากๆเขาเรียกว่าเริ่มที่จะมีสภาพคล่องทางด้านการเงินสำหรับดวงชะตาชาวราศีมิถุนอาจารย์ขอดูในส่วนของโชคลาภกันบ้าง มีเกณฑ์ที่จะมีฝันแม่นมีเกณฑ์ที่เขาเรียกว่ามีโชคดีไม่อยากได้ก็ต้องได้มันถือว่าเป็นคราวที่เราจะได้โชคลาภความสำเร็จนะคะมีข่าวดีหรือเขาเรียกว่ามีโอกาส ทางด้านการเงินที่ดีใครที่ดีลงานเอาไว้นะคะไม่ว่าจะเป็นธุรกิจการค้าพูดคุยกันไว้เดือนนี้นะคะจะได้ข่าวดีที่คุณรอคอยถือว่าเป็นโชคลาภทางด้านการเงินและที่สำคัญอย่างที่อาจารย์บอกว่าจะฝันแม่นนะคะสำหรับคนที่ชอบเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคนะคะโอกาสของการได้โชคลาภนะคะจากการเสี่ยงดวงนะ มาเจาะลึกกันต่อในด้านความรักกันเลยอาจารย์ขอดูในส่วนของคนที่โสดสนิทกันก่อน ช่วงจังหวะนี้นะคะการงานรัดตัวไม่ค่อยมีเวลาแค่แก้ไขในเรื่องของการงานก็หมดไปละเวลานะคะแล้วก็เดินทางค่อนข้างบ่อยช่วงนี้หายใจเข้าหายใจออกก็เป็นในเรื่องของการงานแต่ผลของงานดีค่ะ Lucky in Game อาจารย์ขอเปิดเพิ่มในเรื่องของความรักของคุณบ้าง ถามว่ามีคนแอบมองคุณไหมมีนะคะเขาแอบมองคุณอยู่ห่างๆชื่นชมในความสามารถของคุณ แต่ในเรื่องของความที่จะกล้าเข้ามาในช่วงจังหวะนี้ ไม่นะคะอาจจะเป็นเพียงแค่ว่าแอบปลื้มแอบรักแอบปลื้ม หรืออาจจะเป็นฝั่งทางเรานะคะที่มีความรู้สึกว่าเนื่องด้วยงานช่วงนี้มันยุ่งถ้าไปหมายปองใครเนี่ยก็ได้แต่แอบมองแอบชื่นชอบนะคะมีความประทับใจในตัวเขา ชาวราศีมิถุนคนโสดช่วงเนี้ยจะเริ่มที่จะดูแลตัวเองให้ดีให้สวยให้หล่อขึ้น ใส่ใจดูแลตัวเองไม่ว่าจะเป็นบุคลิกลักษณะสุขภาพนะคะดังนั้นเนี่ยคุณจะดูมีเสน่ห์มากยิ่งขึ้นจะขยับตัวไปไหนจะพูดคุยกับใครก็ดูมีเสน่ห์อาจารย์มองว่ามันเป็นแนวโน้มที่ดีนะคะขอให้เคลียร์งานต่างๆให้มันราบรื่นซะก่อนอาจารย์มองว่าคนที่เขาแอบชอบคุณนั่นแหละเขาจะแสดงความรู้สึกออกมามากยิ่งขึ้น หรือจะเป็นตัวเราที่มีโอกาสที่จะสานสัมพันธ์กับเขาได้มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะอาจารย์ขอเป็นกำลังใจให้นะ สำหรับคนโสดที่กำลังคุยอยู่ความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ กองเชียร์เยอะมากความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะอาจจะเป็นการชักชวนหรือแนะนำให้รู้จักจากฝั่งผู้หลักผู้ใหญ่ของเรา หรืออาจจะเป็นเจ้านายนะคะติดต่อในเรื่องการงานด้วยกันแล้วก็มีความรู้สึกว่าพูดคุยกันมากยิ่งขึ้นความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยคุณมีความรู้สึกว่าคุณอยากเดินหน้าต่อคุณอยากประคับประคองมันไปต่อคนเชียร์ก็เยอะนะคะมีโอกาสที่จะพูดคุยกันไปยาวๆ อาจารย์ขอดูความรู้สึกของเขาบ้าง เขาเองก็เจ็บมาเยอะนะกลัวเหมือนกันว่าคุณจะหักอกเขาแต่ด้วยความที่ว่าคุยกันแล้วมันเหมือนใจตรงกัน ยากเย็นแค่ไหนหรือจีบยากแค่ไหนหรือมีอุปสรรคแค่ไหนเขาก็พยายามฟันฝ่านะคะหรืออาจจะเข้าทางผู้หลักผู้ใหญ่เราเข้าทางเจ้านายเข้าทางครอบครัวคุณพ่อคุณแม่อาจจะเจอกันในวงสังคมแบบนี้นะคะทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันค่อยๆพัฒนาขึ้นไปเหมือนเติมพลังใจให้กันเรื่อยๆแล้วต่างคนต่างประคับประคองคุณเองคุณก็พยายามประคองในเรื่องความรักความสัมพันธ์นี้เขาเองเขาก็เป็นฝ่ายที่ทุ่มเทในเรื่องความรู้สึก in love มากๆนะคะ สำหรับความรักของคนมีคู่ อาจารย์มองว่าคู่ครองของคุณดีนะเขาเป็นคนเด็ดขาดเขาเป็นผู้นำที่ดีเลยแหละนะคะโดยเฉพาะในเรื่องของการที่จะแต่งงานการที่จะพูดคุยในเรื่องอนาคต ช่วงนี้เป็นช่วงของการเก็บเงินนะเดือนธันวาเก็บเงินเก็บทองช่วยกัน นะคะบางคนเนี่ยจะมีแผนของการที่จะเก็บเงินเพื่อซื้อบ้านร่วมกันหรือเพื่อที่จะวางแผนในด้านของการจัดงานมงคลวิวาซึ่งอาจารย์มองว่ามันไม่ไกลนะคะมันเป็นโอกาสมันเป็นความสัมพันธ์ที่สุขหอมมันเป็นอะไรที่ พร้อมสมบูรณ์สำหรับในเรื่องความรักอาจารย์ก็ขอให้เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีนะคะสำหรับคนมีคู่ขอให้สิ่งที่คุณคิดมุ่งมา่ปรารถนาเอาไว้ประสบความสำเร็จนะคะ สำหรับความรักของคนที่แต่งงานแล้วกันบ้างนะคะ ช่วงนี้อารมณ์ร้อนนะคะพูดคุยอะไรกันก็หงุดหงิดโมโหง่ายไม่ค่อยเข้าหูกันนะคะมีความรู้สึกว่าอึดอัดใจ ไม่อยากที่จะมองหน้ากันหรือเขาเรียกว่ามีความนอยนะคะมีความน้อยอกน้อยใจหรือบางคนเนี่ยมีความรู้สึกว่าทำอะไรก็ไม่ได้อย่างใจ นะแต่ว่าอย่างไรก็ดีให้นึกถึงครอบครัวความสัมพันธ์ในบ้านในครอบครัวเอาไว้ก่อนแล้วก็นึกถึงลูกเอาไว้ก่อนนะคะให้พยายามประคับประคองสถานการณ์ความรักให้ดี อาจารย์ขอดูบรรยากาศกันบ้างบ้านร้อนมากๆเพราะต่างคนก็ต่างเอาแต่ใจตัวเองต่างคนก็ต่างมีมุมมองความคิดของตนเองแต่ไม่ฟังกันนะคะมีเกณฑ์ทะเลาะกันค่อนข้างที่จะรุนแรงดังนั้นเนี่ยถ้ารู้แบบนี้แล้ว ให้ใจเย็นลงนะคะค่อยๆคุยเจรจากันปรับความเข้าใจซึ่งกันและกันบางบ้านก็ทะเลาะกันเรื่องเงินในบ้านในครอบครัวนั่นแหละแต่อาจารย์มองว่าคุณจะแก้ไขปัญหาได้หรือบางทีคุณก็จะได้รับความช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะคุณพ่อคุณแม่ มาช่วยประคับประคองสถานการณ์นี้ให้สามารถผ่านพ้นมันไปได้ด้วยดีนะคะอาจารย์ขอเป็นกำลังใจให้อย่างไรก็ดีจับมือกันไว้นะคะอย่าทอดทิ้งกันในยามที่เราทุกข์นะกว่าจะมีวันนี้ได้มันยากลำบากดังนั้นเนี่ยรักษาความสัมพันธ์นี้ไว้นะคะ อาจารย์ขอให้คำแนะนำเพิ่มเติมนะคะสำหรับชาวราศีมิถุน เดือนนี้บอกเลยว่าดูแลใส่ใจความรู้สึกของคนรอบข้างให้มากขึ้น นะคะโดยเฉพาะบุปการีคุณพ่อคุณแม่ หรือคนในครอบครัวของเรา เราดูแลคนอื่นตั้งมากมายเราแคร์คนอื่นตั้งมากมายแต่อย่าลืมแคร์คนที่เขารักเรามาโดยตลอดนะคะถ้าจะเป็นการทำบุญอะไรก็ตามที่จะเป็นสิริมงคลในเดือนนี้อาจารย์แนะนำการทำบุญกับบุพการีคุณพ่อคุณแม่อานิสงส์ผลบุญนี้จะส่งผลทำให้คุณประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณมุ่งมา่ปรารถนาทุกประการแล้วก็จะมีโชคดีทางด้านของการเงินเข้ามานะคะเงินทองในเดือนนี้บอกเลยว่าปังมากๆอาจารย์ขอสรุปด้วยไพ่เทพยากรณ์ท่านจะให้คำแนะนำอย่างไรบ้าง โฮปค่ะเดือนนี้ถ้าคุณไม่มั่นใจอะไรก็ตามนะคุณขอคำแนะนำจากผู้หลักผู้ใหญ่หรือคนที่เขามีความรู้โดยเฉพาะใครที่กำลังจะทำสัญญาตัวบทกฎหมายหรือการเซ็นสัญญาทำธุรกิจกับใครนะคะศึกษาข้อมูลให้ดี Transformation ค่ะกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีมากยิ่งขึ้นบางคนก็จะมีเกณฑ์ของการติดต่อการค้าการทำธุรกิจกับต่างชาติต่างภาษาหรือการงานจะมีเกณฑ์ของการขยับขยายตัวที่ดีมากยิ่งขึ้นนะคะความสำเร็จกงล้อแห่งโชคชะตามหาสมบัตินะคะการเงินดี มีโชคมีลาภทางด้านการเงินอาจารย์ก็ขออวยพรให้ประสบความสำเร็จนะคะเงินทองไหลมาเทมาโชคลาภร่ำรวยแล้วก็ควบคุมอารมณ์ค่ะ บางทีนะเราใจเย็นกับทุกคนแต่เราจะปรี๊ดง่ายๆกับคนในครอบครัวอันนี้ต้องระวังนะคะรักษาน้ำจิตน้ำใจซึ่งกันและกันให้ดีนะคะถนอมน้ำใจคนที่อยู่ดูแลเรามาโดยตลอดนี่แหละอาจารย์เข้าใจอยู่บางครั้งเนี่ยมันเป็นอารมณ์หงุดหงิดนะคะคุณอาจจะไม่ได้ตั้งใจแต่พยายามใจเย็นลงนะคะแล้วก็ค่อยๆพูดค่อยๆจาแก้ไขปัญหาด้วยกันอาจารย์ยังมองว่าคุณยังจับมือกันให้แน่นแล้วคุณยังไปต่อด้วยกันได้นะคะ อาจารย์ก็ดูดวงเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับดวงชะตาชาวราศีมิถุนอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยนะคะสำหรับท่านใดที่มาใหม่ อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งๆนะคะเราจะได้ไม่พลาดการติดต่อสื่อสารระหว่างกันท่านใดที่ต้องการดูดวงเป็นการส่วนบุคคลอย่าลืมนะคะติดต่อแอดไลน์กันมาที่เบอร์โทรศัพท์ที่อาจารย์ขึ้นให้ข้างล่างคลิปได้เลยอาจารย์ยินดีให้คำแนะนำไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเงินการงานความรักหรือเรื่องที่คุณเผชิญอยู่ก็สามารถปรึกษากันมาได้ขออวยพรอวยชัยให้ชาวราศีมิถุนประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการพระคาถาที่เป็นพระคาถามงคลในเดือนนี้คือพระคาถาเมตตามหานิยมพระคาถาเงินล้านพระคาถาบูชาพระศรีวลีนะคะเดือนนี้นอกจากการทำบุญกับบุพการีแล้ว อาจารย์แนะนำการทำบุญนะคะที่เสริมสิริมงคลที่เกี่ยวข้องกับในเรื่องของการงานการค้าการทำธุรกิจคือการขอพรนะคะพระประจำเมืองพระประจำบ้านนะคะอาจจะเป็นศาลหลักเมืองนะคะ หลวงพ่อโสธรพระพุทธชินราชนะคะการงานสิ่งไหนที่คุณคาดหวังเอาไว้ปรารถนาเอาไว้จะมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จดังที่คุณมุ่งมา่ปรารถนาทุกประการเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ